สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยวิ่งล่างตัวเดียวที่ถูกงวดที่แล้วก็คือเลขหกนะครับ ก็ สูตรนี้ถูกมาแล้วสามงวดซ้อนนะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำหลักแสนมาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ เริ่มถูกตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดสองห้าหกเจ็ดนะครับห้าบวกสี่ได้เก้านะครับเลขที่ออกคือแปดเก้าไปถูกหลักหน่วยนะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดสองห้าหกเจ็ดนะครับสี่บวกแปด ก็ได้สองนะครับเลขที่ออกคือสองหนึ่งนะครับก็ไปถูก หลักสิบนะครับแล้วก็งวดล่าสุดคือวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ ก็สามบวกสามได้หกนะครับเลขที่ออกคือสี่หกก็ไปถูกหลักหน่วยนะครับ ก็ไปกันต่อที่งวดหน้านะครับก็คือวันที่สิบหกเดือนแปดนะครับ หลักแสนก็คือเลขสี่นะครับมาบวก เลขหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับสี่บวกสี่ได้แปดนะครับได้ผลลัพธ์เป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวสำหรับสูตรนี้คือเลขแปดนะครับโอเคครับผมขอทุกคนโชคดี ถูกหวยและทรัพย์วันนี้กันทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีครับ